พี ซี จี สวัสดีค่ะ ตั๊กก็ยังอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กันอีกหนึ่งร้านค่ะกับ One Day at Pet Shop นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านกานต์เก้า Pet Shop ค่ะ แต่ว่าที่กานต์เก้า Pet Shop นะเขามีหลายสาขามากเลย สาขาที่ตั๊กยืนอยู่นี่นะคะ คือสาขาแม่ริมค่ะ แต่ว่าสาขานี้จะมีความพิเศษอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปถามพี่แหม่มเจ้าของร้านกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ นี่คือพี่แหม่มเจ้าของร้านสุดสวยของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
พี่แหม่มคะถามนิดนึงค่ะสำหรับสาขานี้ตั้งอยู่บนถนนอะไรยังไงบอกหน่อยค่ะ
ถนนโชตนาค่ะ เชียงใหม่ฝาง
อืมเชียงใหม่ฝาง ถามว่าไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่มากไหม
ไกลไหม ถ้าระยะทางก็ไม่ใกล้ไม่ไกลแต่ว่ามันเป็นเส้นตรงเนาะ
พอได้อยู่
กะ การเดินทางก็สะดวกค่ะแป๊บเดียว
อ๋อ ติดริมถนนเลย มีที่จอดรถสะดวกสบายมากนะ
จอดปุ๊บ ซื้อได้ปั๊บ
เออจอดปุ๊บ จอดปุ๊บลงปั๊บ เจอของเราปุ๊บเลย <laughs> ถามพี่แหม่มหน่อยดีกว่าว่าช่วงนี้ผลิตภัณฑ์ของ พี ซี จี ค่ะ อาหารหมาอาหารแมวตัวไหนขายดีสุดคะ
อืม เอ่อ พี ซี จี นี่ถ้าพูดถึงแบรนด์หลัก ๆ ที่แบบติด หูก็
Smart Heart MeO I Love Care เออ
Smart Heart MeO นี่ชัวร์อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าช่วงนี้อย่างที่บอกน้องแมวมาแรง
อืม
ค่ะ แล้วก็ตัวใหม่ MeO Delight ขายดี ขายดีจนแบบเติมของไม่ทัน
อ๋อ ตายแล้ว ขายดีจนเติมไม่ทันนะคะ
<laughs> เติมไม่ทันค่ะ
พูดเลยแสดงว่าลูกค้าชอบอืม
ใช่ ตัวใหม่ด้วย แล้วก็ออกมาก็คือแบบตีโจทย์แตก
อืมน้องแมวก็น่าจะชอบอืม
น้องแมวชอบ ใช่เนื้อมันแบบดีอะค่ะ
เห็นหน้าร้านมีถุงอาหารม้าแม็กซ์วินด้วย ไปมาหลายที่ในเชียงใหม่นะคะ มีที่นี่กานต์เก้ามี <laughs> มีขายอาหารม้าแม็กซ์วินด้วยเออ
ขายทุกอย่าง <laughs>
ขายดีไหมคะ
ขายได้เรื่อย ๆ ค่ะ เพราะว่ามีคนใช้แล้วมีของให้เขาก็มาเรื่อย
อืม อ่า ก็สำหรับลูกค้าที่เลี้ยงม้า อันนี้
ไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหน <chuckles>
เออ ก็มาที่กานต์เก้าได้สาขาแม่ริมนะคะ
ค่ะ
อันนี้ขอบคุณพี่แหม่มด้วย เดี๋ยวให้พี่แหม่มขายของต่อ ขอบคุณค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าภายในร้านมีอะไรของ พี ซี จี บ้างค่ะ ไป อย่างที่พี่แหม่มบอกนะคะว่าที่ร้านเนี่ยมีโอเนี่ยขายดี มีโอดีไลท์บอกว่าที่เป็นเพาส์หมดแล้วพี่แหม่มบอกว่าเติมไม่ทันจนขายหมดแล้ว แต่ว่ามีเป็นกระป๋องอยู่นะคะสำหรับกระป๋องมีโอดีไลท์อันนี้ก็แวะมาซื้อกันได้ แล้วก็มีกระป๋องที่เป็นของอาหารสุนัขด้วย Smart Heart Go นะคะ แล้วก็มีตัวโกทั้ง Smart Heart Go ที่เป็นของแมวแล้วก็ของสุนัขก็มีด้วยอ่าอย่างที่บอกนี่ แม็กซ์วินจ้าคุณขา อาหารม้าแม็กซ์วิน <laughs> สุดยอด ต่อมาค่ะ อันนี้ขอพูดถึง shelf ของ Go ก่อนนะคะ เป็น Smart Heart Go ค่ะ Salmon Meal and Rice Lamb and Rice นะคะ Mother and Baby Puppy Pro Growth คือมีหมดเลย ตอบโจทย์ Puppy Pro Growth เดี๋ยวอธิบายคุณผู้ชมนิดนึงสำหรับสูตร Puppy Pro Growth นะคะ เขาบอกว่าสำหรับลูกสุนัขตั้งแต่หย่านมจนถึง หนึ่ง ปี ส่วนอีกแบบหนึ่งเป็น Mother and Baby นะคะ ก็คือสำหรับแม่แล้วก็ลูกสุนัขสามารถทานด้วยกันได้อ่าต่อมาค่ะ เป็นแบบสูตร functional นะคะ อันนี้ก็คือมีทั้ง Fit and Firm นะคะเจ็ดบวก Holistic อันนี้ช่วยเรื่องของคราบน้ำตานะคะของน้องหมา ต่อมาค่ะอ่าน้องแมวกันต่อในส่วนของ Smart Heart อาหารแมวนะคะ ก็มีทั้งสูตรแมวทำหมันมีด้วยนะคะ แล้วก็สูตรรสชาติต่างๆ ก็มีเช่นกัน นี่ในส่วนของอาหารแมว แล้วก็อาณาจักรของ มิโอ และที่ขาดไม่ได้สูตรพรีเมียมของเรานะคะ มิโอโก อ่ะอันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะคุณผู้ชมสำหรับน้องแมวสูงวัย มิโอเขาก็ออกมาตอบโจทย์ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนดูแลสัตว์เลี้ยงดี เพราะฉะนั้นสัตว์เลี้ยงก็มีอายุยืนกว่าเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีสูตรแบบให้ครบทุกช่วงวัยด้วย ในส่วนของอาหารปลานะคะ ก็มี Optimum ทั้ง High Pro แล้วก็ Optimum Tropical นะคะ มีทั้งหมดเยอะแยะมากมายเลย อันนี้มีสูตรแบบ three in one นะ สิบสอง กับ หกเปอร์เซ็นต์ นะ และอันนี้ก็เป็นของ ปลาคาร์ฟนั่นเอง สูงขึ้นมาอีกนิดนึง นี่จ้า ปลาคาร์ฟแบบสูตรพรีเมียมนะคะ อันนี้เป็นไซเตกิ อันนี้นะว่าพรีเมียมสุดๆนะคะ ตัวนี้คือไม่ต้องไปหาซื้ออาหารปลาคาร์ฟจากญี่ปุ่นเลย ตัวนี้ตอบโจทย์มากค่ะคุณผู้ชม มีนิชิกิกอยด้วยนะคะ แล้วนอกจากอาหารสำหรับสัตว์เลี้ยงน้องหมาน้องแมว เขาก็ยังมีอุปกรณ์ต่างๆด้วยนะคะ ภายในร้านนะนี่อุปกรณ์ ว้าว โอ้โห น้องนกของพวกเราอยู่ที่นี่ ว้าว กางเขนดงก็มีนะคะ สำหรับเซียนนกทั้งหลายก็แวะมาได้นะคะ ที่กานต์เก้าค่ะ สาขาแม่ริมนะคะ น้องกระต่ายก็มีค่ะ Smart Heart นะคะ มีหมดเลยสัตว์ฟันแทะ น้องหนงน้องหนู ลูกมีหญ้าด้วย นี่อ่า ต่อมาค่ะ มีในส่วนของสุนัขกันต่อ Power Pack นะคะ นี่แล้วก็ ตัวนี้สูตรสำหรับสุนัขแพ้ง่ายแนะนำเลย แล้วก็ original ของเราค่ะ Smart Heart Blue นะคะ พันธุ์เล็กพันธุ์ใหญ่ ลูกสุนัขมีหมดตอบโจทย์สำหรับทรายแมวมีโอนะคะ อันนี้มีทั้งกลิ่นแอปเปิลนะคะ กลิ่นกาแฟ กลิ่นเลมอน แล้วก็ original ค่ะ ถามพี่แหม่มเมื่อสักครู่นี้บอกว่ากลิ่นที่ขายดีสำหรับที่นี่นะคะ ก็คือกลิ่นเลมอนกับกลิ่นกาแฟนั่นเอง ก็คุณผู้ชมก็มาเลือกซื้อกันได้ที่นี่นะคะ มีทั้ง ห้า ลิตร สิบ ลิตร ของออกไวมาก มาช้าเดี๋ยวไม่ทันนะจ๊ะ อันนี้ไม่ได้เล่นบูมเมอแรงนะ คุณผู้ชม อ่านอกจากอาหารสัตว์เลี้ยงแล้วนะคะสำหรับ พี ซี จี เองเนี่ยเขาก็ยังมีตัวนี้ด้วยเขาเรียกว่าเพชรแพดค่ะแผ่นรองซับอนามัยนะคะก็สำหรับสุนัขป่วยแมวป่วยหรือว่าจะเอาไว้ลองอึลองฉี่อันนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะมีทั้งแบบแพ็คใหญ่ห้าสิบนะคะห้าสิบชิ้นแล้วก็แพ็คเล็กแบบนี้เอาไปลองใช้ดูก่อนห้าชิ้นก็มีเช่นเดียวกันนะคะแวะมาซื้อได้ที่นี่แต่ว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะสำหรับ One Day at Pet Shop นะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ